แบบฝึกอ่านที่ 4 แบบฝึกอ่านแม่กน คำหนึ่งพยางค์ กออะกะ กะนอกัน กออะกะ กะนอกัน ฉออะฉะ ฉะนอฉัน ฉออะฉะ ฉะนอฉัน มออะมะ มะนอมัน มออะมะ มะนอมัน จออาจา จานอจาน จออาจา จานอจาน บออาบา บานอบาน บออาบา บานอบาน พออาพา พานอพาน พออาพา พานอพาน กออิกิ กินอกิน กออิกิ กินอกิน ดออิดิ ดินอดิน ดออิดิ ดินอดิน หออิหิ หินอหิน หออิหิ หินอหิน กัน ฉัน มัน จาน บาน พาน กิน ดิน หิน